ไปแล้วโอ้ ลำจี๊ดจี๊ดอยู่นู่น เอาหงายท้องมาแล้วครับน้อง หงายมาจ้าหงายมาจ้า อ้าวโอเคสวยงามกลับมาแล้วปึ๊ด ว้าว
จะมาด้านข้างมาไม่ได้
ลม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 
rudder ไม่ไหว
แต่จริงๆนะอย่าไปบินเสี่ยงเยอะๆคนเยอะเสียว
อายเขา ไม่มีอะไรเลยอายเขาเนี่ย
ไอ เขาเดี๋ยวล่วงมาอายเขา อาการดีอยู่เนี่ยแล้วเราจะทิ้งไหนได้ยังไง ทิ้งไม่ลงเลยนะ ดูดิโอ้โห ว้า
ลงเลย
ลงแล้วครับ ดูดิ จะสำเร็จไหม มาแล้วโอ้โหเนียนอ่ะเนียนอ่ะเนียนอ่ะเนียนเนียนลงมาดี โอ้ยเป็นไงครับเป็นไงโอ้ยถึง โอ้โห
เดี๋ยวปิ่นซ้ายเหมือนเดิมเฮ้ยล้อซ้ายไปแล้ว เห็นปะ ซ้ายปีกอะ
แบะแบะแบะ แต่งตัวมา โอเครอด
จู